คือปู่ไข่เนี่ยเขาเป็นเหรียญที่แพงที่สุดจริงๆแล้วมันต้องจัดอยู่ใน1 ใน 5เป็นจักรพรรดิเหรียญถูกไหม
ครับ
แต่ปู่ไข่สำหรับผมยกให้เป็นจักรพรรดิเหรียญ
ก็คือว่าหลวงปู่ไข่เนี่ยมรณภาพที่นี่
มรณภาพด้วยท่านั่งสมาธิอย่างนี้
โอ้นะ
ด้วยท่านี้เลย
ตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าทั่วประเทศไทยเลยมี4เหรียญแต่ไม่ใช่ว่าคุณมีเงินแล้วโทรเฮ้ยรักดูให้พี่เหรียญนึงไว้พี่ให้40 ล้านฝันร้ายนะครับ
ครับ
แต่ละคนที่เป็นเจ้าของเขาไม่ได้ขายคือมีคำพูดหนึ่งเขาบอกว่าหาสมเด็จนะหาง่ายกว่าปิดตาหลวงปู่ไข่มันสุดยอดแห่งการปรารถนาและมันสุดยอดแห่งการหายากคุณคิดไหมว่าบางองค์เนี่ยตายคาคอ
ดูลึกลงไปอีกมีอะไร ต้อง
ผมจะบอกให้ฟังผมสอนวันนี้นะครับคนทั้งประเทศก็ต้องดูได้
สำหรับวัดบพิตรพิมุขนี้เนี่ยตามประวัติศาสตร์นะ มีมาก่อนกรุงรัตนโกสินทร์
ครับ
ก็เนื่องจากว่าใน แผนที่ของฝรั่งเศสที่เขาทำมาเนี่ยบอกมีวัดเล็กๆอยู่วัดหนึ่ง แต่ว่าไม่รู้ว่าชื่ออะไรและไม่มีชื่อ
ครับ
ก็ต่อมาสมัยพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก
ครับ
ย้ายเมืองเข้ามาทางฝั่งพระนครเนี่ยนะ
ครับ
ก็ได้มีการบูรณะ วัด กันมากหลายๆองค์ด้วยกันพวกองค์ต่างๆก็มีการบูรณะวัดกันเยอะเป็นจำนวนมากนะ แต่สมัยนั้นก็มีกรมพระราชวังบวรสถานพิมุข
ครับ
ก็ว่าเป็นวังหลังท่านก็อยากจะทำว่างบูรณะวัดบ้างก็ไม่เห็นที่วัดเชิงเลนวัดบพิตรสมัยก่อนวัดเชิงเลนเรียกเชิงเลนนะหรือวัดตีนเลนแล้วแต่
เพราะว่าอะไรครับทำไมใช้ชื่อ
เพราะว่ามันอยู่ติดชายเลน
อ๋อก็เรียกกันง่ายๆตามภูมิประเทศ
แล้วก็คนจีนก็เรียกตีนเลน
ครับ
คนจีนนะคน
ย่านนี้คนจีนเยอะ
คนจีนเยอะ
ย่านนี้
แล้วก็ต่อมาเนี่ย ท่านก็มาเห็นว่าเป็นวัดเล็ก
ๆ
สร้างด้วยไม้ ก็เลยเห็นว่าน่าจะบูรณะท่านก็มาบูรณะ
ครับ
ก็มาสร้างปรับปรุงใหม่อะไรต่างๆเนี่ยสร้างเป็นอิฐก่ออิฐถือปูนขึ้นนะ แต่ตอนนี้ต้นๆนะแต่ยังไม่ใหญ่โตขนาดนี้นะบัวเขาโบสถ์ก็ไม่อย่างใหญ่อย่างนี้นะในสมัยนั้นนะท่านก็สร้างตามความสามารถของท่านนะแล้วก็ถวาย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ถวายพอถวายเสร็จเรียบร้อยก็ตั้งเป็นพระอารามหลวง
ครับ
เลยก็ตั้งเปลี่ยนชื่อใหม่ ให้ชื่อว่าวัดบ่อพิษพิมุก
ตั้งแต่นั้นมา
ตั้งแต่นั้นเป็นต้น
ในสมัยท่านนั่นแหละ
ในสมัยท่านนั่นแหละ
อ๋อครับ
เป็นวัดบ่อพิษพิมุก
ก็คือเป็นวัดของท่านวังหลังในช่วงเวลานั้นนะวังหน้าก็จะอยู่ชนะสงครามถูกไหมฮะ
ของ วัดสงครามวัดมหาธาตุ
วังหลวงก็คือวังพระเจ้าอยู่หัว
วัดมหาธาตุเนี่ยคนวังหน้าทั้งนั้นแหละ
ครับ
ครับ
แต่มันมาสร้างที่นี่เป็นวังหลัง
ครับ
ครับ
วังหลังสร้าง
โอ้ก็มีความสำคัญมากนะฮะถือว่ามีความ
ก็ถวาย
แล้วท่านสร้างวัดเดียวใช่ไหมครับ
สำคัญมาก
ท่านสร้างวัดเดียวท่านถวาย
วัดนี้เนาะ
วัดเดียวตอนนั้นก็มาทำก็พัฒนาจนเจริญพอสมควรนะ
ครับ
แต่มาทรุดโทรมหนักก็ในสมัยรัชกาลที่3รัชกาลที่3มาบูรณะใหม่หมดทั้งวัด
อ๋อ
อ๋อแล้วโบสถ์หลังนี้ที่บูรณะก็ในช่วงรัชกาลที่3นะฮะ
บนในรัชกาลที่ 3 แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นในก่ออิฐถือผู้ใหญ่โตขึ้นมาในสมัยรัชกาลที่ 3 เพราะตอน
โอ้ครับครับ
รัชกาลที่ 3ท่าน
นั้นรัชกาลที่3เศรษฐกิจดีตอนนั้นร่ำรวยเพราะสร้างวัดเยอะ
ร่ำรวยครับ
แล้วพระประธานองค์นี้ล่ะฮะอยู่กับวัดมาตลอดไหมครับ
ก็อยู่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3พอทำพระอุโบสถหลังนี้เสร็จก็ปั้นพระประธานขึ้นมาเรียบ
รัชกาลที่ 3ท่านบูรณะแล้วก็มอบพระประธานให้ใหม่
อ๋อเหรอฮะแล้วตอนท่านวังหลังล่ะครับ
ตอน
ตอนนั้นพระประธานเป็นยังไง
หลังนี่ก็เป็นประธานองค์เล็กกว่านี้ท่านว่างั้นนะแล้วท่านปั้นข้อประทับอีกทีนึง
องค์เล็กกว่านี้ อ๋อก็คือยังอยู่ด้านใน
ยังอยู่ด้านใน
อ๋อนะฮะ
ตามที่ประวัติเขาว่างั้นนะ
พระประธานนี้อยู่กับที่วัดและโบสถ์นี้นะครับมายาวนานเพียงแต่ว่าปั้นครอบ
อยู่ ปั้นข้อ
ใหญ่ขึ้น
เอาใหญ่ขึ้นนะองค์ใหญ่ให้เข้าพระอุโบสถเนี่ย
ให้เท่ากับ
ที่นี่เนี่ย คือสถานที่วิปัสสนาที่เรียกว่าอสุภะเบอร์หนึ่งของประเทศ
เพราะที่นี่เป็นวัดที่คล้ายๆเป็นวังหลังเป็นวัดที่สงบเงียบแล้วมันอยู่ชายป่าแล้วมีต้นไม้มันเยอะ ในสมัยรัชกาลที่2ท่านสร้างเนี่ยรูปอสุภกรรมฐานนี้มาไว้ในสมัย
รูปนี้รัชกาลที่2นะฮะอ๋อหลวงพ่อผมนึกว่ามาพร้อมรัชกาลที่3มาพร้อมอุโบสถมาก่อนนะ
รัชกาลที่2 ก็มาก่อนแล้วก็เอามาแฝงไว้เหมือนเดิม
เขาเรียกว่าปรงนะฮะ
อสุภกรรมฐาน
อสุภกรรมฐานนะฮะเนี่ย
มีจะปรงซากศพตลอด
ครับ
บนเนี่ยนะ
เป็นภาพของพระสงฆ์นะฮะแล้วก็ปรงนะฮะมองศพนะฮะหรือว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยสวยงามเก่าแก่
เวลาเราพิจารณาศพเนี่ยให้คิดถึงอะไรยังไง
พอพิจารณานะให้ถึงอนิจจังทุกขังอนัตตาให้พิจารณาว่า
ครับ มองแล้ว
สักวันหนึ่งเราก็ต้องเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะสังขารมันไม่เที่ยง ทุกคนมันต้องเหมือนกันหมดนะ
ครับ
ไม่ว่าคนมีคนจนเนี่ยเวลาเราพิจารณาเนี่ยพิจารณาว่าอนิจจังทุกขังอนัตตามันเรื่องธรรมดาของคนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีทางที่จะยั่งยืนไปได้นะมีเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
ถ้าเราพิจารณาได้อย่างนี้แล้วความกลัวกิเลสอะไรต่างๆความโลภความโกรธความหลงอะไรมันจะลดน้อยลงไปเพราะฉะนั้นในอุโบสถดอกไม้จึงใช้ปากลง
ครับ
หัวปากลงเนี่ยต้นไม้
ดอกไม้
ปากลงไม้ร่วงอ่ะ
มาเที่ยวนะฮะสังเกตได้นะครับดอกไม้จะหัวปักลง
ปักลง
หมายความว่า
แค่ว่าพิจารณากรรมฐานพิจารณาร่างกายของคนนะมันเกิดแก่เจ็บ
เกิดแก่เจ็บตาย
นั่นแหละพวกนั้นให้
ต้องทำในป่าช้าถูกไหมฮะหลวงพ่อ
ป่าช้าตรงนี้มันที่เกี่ยวป่าช้า
แล้วเราไปก็ไปนั่งวิปัสสนาด้านหน้าก็จะเป็นร่างคนเสียชีวิตคนตาย
อ๋อหลวงปู่ไข่จะดูประจำ
อ๋อ
เมื่อแรกหลวงปู่ไข่ท่านอยู่ที่เนี่ยนี่เป็นป่าช้าของวัดตรงนี้นะครับเพราะว่าหลวงปู่ไข่ท่านแรกท่านจำพรรษาอยู่ที่ในป่าช้าวัดบพิตร
ครับ
สมัยหลวงปู่ท่านนั่งอยู่ตลอดนั่งอยู่กับศพหลวงปู่
ที่นี่คือวิหารหลวงปู่ไข่หลวงปู่ไข่อินทสโร
ครับ
ภายในนี้จะเป็นวิหารหลวงปู่ไข่ที่ประดิษฐาน รูปของหลวงปู่ไข่
นะฮะ เป็นหนึ่งในเกจิชื่อดังมากๆเลยของกรุงเทพมหานครที่วัดบพิตรพิมุขท่านเป็นเจ้าอาวาสองค์ไหนฮะ
ท่านไม่ได้เป็นเจ้าวาด
เอาเหรอฮะ
แต่ว่าท่านอยู่กุฏิทางหน้าพระอุโบสถทางโรงเรียนฝั่งทางนู้น
ครับ
ที่เป็นป่าช้า ที่หลวงพ่อเจ้าวาดเล่าให้ฟังเมื่อเช้านะ
ครับ
ก็คือว่าหลวงปู่ไข่เนี่ยกุฏิอยู่ในป่าช้าชอบกรรมฐาน ก็ที่ว่าอสุภกรรมฐานนั่นแหละนะฮะท่านก็อยู่ในนั้นเป็นอาจารย์สอนกรรมฐานให้กับเหล่าบรรดาพระภิกษุที่นี่ไหมฮะ
ใช่สมัยนั้นจะเป็นอย่างนั้น
แล้วท่านบวชที่นี่เหรอฮะหรือยังไงฮะหลวงปู่ไข่
บวชที่แปดริ้ว
ทำไมอ่ะทำไมท่านไปบวชแปดริ้ว
เป็นคนแปดริ้ว
เอาเหรอ
ครับ
โอ้แล้วท่านมาถึงนี่ได้ยังไงครับ
ท่านธุดงค์มา
ธุดงค์มา
ลงมาแล้วพระอยู่จำพรรษาที่นี่เลย
ทำไมเลือกเป็นวัดนี้มีความสนิท
เพราะว่าที่วัดเนี่ยที่วัดนี้นะมีศพที่ล้นมาจากวัดสะเกษ ท่านก็เลยมาเจริญสมถกรรมฐานที่นี่พระอาจารย์ต่างๆในสมัยก่อนจะมาพักที่นี่ทั้งนั้น
อ๋อครับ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 ก็เลยเป็นที่มาที่หลวงปู่ไข่เดินทางมาที่นี่ แล้วก็อยู่จากวันนั้นจนถึงมรณภาพเลยป่ะครับ
จนถึงวันที่ 16 มกราคม 2475
ครับ
รวมแล้ว 75 ปี
ก็มรณภาพที่นี่
มรณภาพด้วยท่านั่งสมาธิอย่างนี้
โอ้เหรอ
ด้วยท่านี้เลย
อ๋อท่านกรรมฐานจนท่านก็คือมรณภาพในท่านี้เลย
ละสังขารตรงนี้เลย
ละสังขาร
ที่วัดนี้เลย
ที่วัดนี้เลย
ที่กุฏิท่านเลย
ที่กุฏิท่านเลยอันนี้คือรูปหล่อหลวงปู่ไข่
ครับผม
สมัยก่อนนี่ไม่เป็นสีดำ
ฮะ
เพิ่งจะมีการปิดทองในภายหลังเนี่ยภายในรูปหล่อหลวงปู่ไข่นะ
ครับ
จะมีอัฐิของท่าน
อ๋อฮะ
เก็บไว้ในนี้
อ๋อครับ
แล้วบล็อกพิมพ์ปี 15นี่เก็บรักษาไว้ในนี้เลย
อ๋อ
อันนี้จะเป็นรูปหล่อ
รูปหล่อที่สร้างขึ้นเมื่อ
แรก 2515
อ๋อฮะ
บล็อกพิมพ์ปี 15 ก็คือว่าสร้างอย่างที่ท่านมรณภาพ
ที่ท่านมรณภาพแล้ว
ครับ
แล้วตัวหลวงปู่ไข่เองท่านได้สร้างเหรียญสร้างพระอะไรต่างๆเนี่ยช่วงไหนอะครับ
ท่านสร้างเหรียญหลวงปู่ไข่นะเป็นรุ่นแรกปี 2472
นะครับเพราะทราบว่ามีเหรียญรูปเหมือนด้วยมีพระปิดตาอะไรด้วย
แล้วที่เสริมอีกอันหนึ่งก็เป็นอรหันต์กีบบัว ท่านสร้างทั้งหมด3อย่าง
โอ้ครับ เนื่องในโอกาสอะไรพอจะทราบไหมครับวัตถุประสงค์ตอนนั้นที่สร้าง
อาจจะเป็นการเจริญอายุวัฒนะ น่าจะสร้างตามจำนวนไม่มากนะ
ให้กับญาติโยมให้กับคนรู้จักนะครับเป็นที่ระลึกนะครับก็ทำไปแจกไปมีทำไม่มาก
ให้กับญาติโยม ใช่ ไม่มากนักนะ
คือปู่ไข่เนี่ยท่านสำเร็จหลายอย่างคือถ้าเรียนเยอะอะธุดงค์ไปอยู่ป่าเขาเนี่ยที่เมืองกาญประมาณ6 ปีแล้วก็เรียกว่าตะเวนไปทั่วใครเก่งก็ไปหาใครเก่งก็ไปเรียนเลยจนกระทั่งรอนแรมมาถึงที่เนี่ย วัดบพิตรพิมุขหรือวัดเชิงเลนเนี่ยก็มาปักกฎจำพรรษาดูแลวัดเสนาสนะจนเจริญรุ่งเรือง ในขณะนั้นเนี่ย ข้าราชบริพารตำรวจทหารผู้ใหญ่แม้กระทั่งหบดีขึ้นมาก ก็เลยทำให้ปู่ไข่เนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหาเป็นเชื้อเจ้าเยอะ ชื่อเสียงก็โจทย์ขานกันไปในสำนักพระราชวังบ้าง ตามในร้อยในพันในทหารในพลก็ขึ้น
ครับ วิชาแล้วก็การปฏิบัติของท่าน
พอปีพุทธศักราช 2460 ท่านก็เริ่มทำผงเขาบอกว่าท่านเนี่ยไปเรียนทำผงเกี่ยวกับปิดตรงปิดตาจากหลวงปู่จีนแล้วก็มาสร้างช่วงระยะเวลาทำก็ประมาณ10 ปี 60 ถึง 70 พอ 72 ก็ทำเหรียญเหรียญก็ทำไม่เยอะ
เหรียญนี้นะเหรียญนี้นะฮะ
ครับ
รุ่นหนึ่งเลย อันนี้ขอยืมจากผู้ใหญ่นะท่านใจดีมา
ครับอันนี้เป็นได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากท่านธีรพลนพลำพานะครับหรือว่าท่านโปนะครับนิยมสะสมพระเครื่องอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับตอนนี้เอาว่าที่ดีที่สุดหายากที่สุดก็อยู่ที่นี่แหละ
อันนี้ 30-40 ล้านบอกเลย
ผมจะเรียนให้ทราบก่อนว่า
ได้ครับอาจารย์
สังคมพระเนี่ยในอดีตก็คือเราเชื่อตามคำบอกเล่า
ครับ
คนนั้นว่าดีคนนี้ว่าใช่คนนั้นบอกอย่างนั้นคนนี้อย่างนี้
ครับ
มันก็จะได้ข้อมูลที่ไม่เด่นชัด
ครับอาจารย์
ถ้าบางคนได้ข้อมูลจากผู้ที่ใกล้ชิดอย่างปู่ไข่อย่างเงี้ย
ครับ
คนที่เป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดหลวงพ่อก็จะสื่อสารได้
ครับ
นำต่อไปว่าต้องพิมพ์แบบนี้นะเฮ้ยเนื้อแบบนี้นะแต่คนที่อยู่ไกลจากพื้นที่วัดหรือคนที่อยู่ต่างจังหวัดพวกนี้จะได้รับข้อมูลผิดผิดก็คือว่าพอพระมีราคาขึ้นมาปั๊บมันก็จะมีการทำปลอมทำเสริม
ครับ ครับ
และทีนี้มันก็จะเป็นนิยายแล้วเฮ้ยกูเนี่ยใกล้ชิดวัดเว้ยกูไปเอาหลวงพ่อมาบางคนเนี่ยพูดกับผมเนี่ยรับจากมือเลยบางทีผมไม่รู้จะตอบไงบอกใช่เขาไม่ได้เอาตีนแจกหรอก <laughs> มันไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
รู้เรื่องได้ใจความ
จำผมไว้3 อย่างพอถ้าจะเล่นพระ
หนึ่ง
พิมพ์ถูกเนื้อใช่
พิมพ์ต้องถูกเนื้อต้องใช่
ขายได้อันนี้
ขายต้องได้
คือเป็นบัญญัติของพระแท้ หยิบขึ้นมาปั๊บเนี่ยพิมพ์ถูกแล้วนะแล้วส่งดูเนื้อเนื้ออย่างนี้ใช่สุดท้ายเลยเดินไปหาใครก็ได้ที่เขาเล่นพระ ขายเขา สมมติปู่ไข่เนี่ยองค์ละ10-20 ล้านไม่ต้องขายแพงขายแม่ง10 ล้านถ้ามันต่อ7 ล้าน8 ล้าน5 ล้านพระเราแท้ถ้าแม่งดู แหมมันก็สวยสวยดีนะไปอีกเจ้าผมยังไม่มีมุมเลยไปอีกที่โอ้โหไม่มีปัญญาซื้อว่ะเก
ลังเล
ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะพระแท้ต่อให้เราไม่มีฐานะที่จะซื้อ
ครับ
เราก็ยังไปตามหาคนซื้อมาได้เปรียบเสมือนเราเป็นนายหน้า
ครับ
เราไปเจอที่แปลงหนึ่งเขาจะขายพันล้านถามชีวิตรักศรีเกตไม่มีปัญญาซื้อแต่ผมมีปัญญาพาคนพันล้านมาซื้อคุณได้ ถูกไหม
ถูก
พระก็เหมือนกันคุณเดินไปร้านเลี่ยมพระเนี่ยบอกเฮ้ย
ครับ
ปู่ไข่เว้ยเขาจะขายมึงดูเป็นไหมถ้าร้านเลี่ยมพระมันเป็นมาส่งเที่ยวเท่าไหร่เขาเปิด20 ล้านแม่งจิ้มโทรศัพท์เลยเฮียลูกค้าปู่ไข่มาหน้าร้านผมเนี่ย20 ล้านเฮียมาดูแล้วกันซื้อได้ก็เผื่อผมหน่อย เท่าแก่แม่งพาเซียนมา15ได้ไหม17ได้ไหม20ได้ไหมซื้อจบปั๊บเฮ้ยมึงไปใช้500,000มันต้องมีการซื้อขาย
มันต้องมีคำถามแรกแล้วเท่าไหร่ถูกไหมฮะพอเท่าไหร่แสดงว่าเฮ้ยเข้าเขาละ
ถูก คือผมบอกไงเอาหลักสูตรผมไปใช้เลยพิมพ์ถูกเนื้อใช่ขายได้นั่นแหละคือพระแท้
หนึ่ง พิมพ์ถูกเนื้อใช่ขายได้
อันนี้เรื่องจริง
เอาละ
นะ
ผมเนี่ยพูดแล้วพูดอีกพูดย้ำพูดซ้ำพูดมาเป็นหมื่นครั้งแม้กระทั่งไปสอนก็พูด บอกเหรียญหลวงปู่ไข่รุ่นแรกนะหูในตัว
ครับ
คือปั๊มหูในตัวไม่ใช่หูเชื่อม
อันนี้ดูเลยว่าหนูไม่เชื่อมยังไงอาจารย์ชี้
อันนี้ ไม่เชื่อมเนี่ยห่วงเนี่ยห่วงเนี่ยในภาษาของนักเลงพระเขาเรียกหูเหรียญหูที่เราจะร้อยห่วงเข้าไปแฝนคอ
ครับ
ตัวเหรียญกับหูเหรียญต้องเป็นเนื้อเดียวกันถ้าเป็นหูเชื่อมหมายถึงว่าห่วงอันนี้ต้องมาบัดกรีโดยเชื่อมน้ำประสานเงินหรือตะกั่ว
ครับ
ต่อกับตัวเหรียญเนี่ยเขาเรียกหูเชื่อม
พร้อม
แต่ทีนี้ที่ผมบอกทุกวันว่าหูในตัวหูในตัวแต่มันก็ยังมีคนส่งหูเชื่อมหูเชื่อมมาบอกแท้ไหมครับดีไหมครับขายเท่าไหร่ให้เท่าไหร่ครับอาจารย์บอกมันเก๊ตั้งแต่มึงเริ่มต้นแล้ว
ยังไม่ทันถึงตัวหลวงพ่อเลยใช่ไหม
ถูก
แค่ไอ้ห่วงนี้ก็เก๊แล้ว
ใช่ ก็เนี่ยแล้วมันก็สื่อกันยากแล้วส่งมาผมมีเนื้อทองคำ แม่งเอ้ยกูหาทองแดงก็แทบจะกัดดินแล้วมึงจะมาทองคำอะไรเรามันมีเนื้อเดียว
ปู่ไข่เนี่ยเนื้อเดียวคือเนื้อทองแดง
จริงๆแล้วเป็นทองแดงแต่ทองแดงผมจะอธิบายฟังก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยเวลาลงปั๊มมันจะปั๊มเหรียญบางทีมันเป็นความ
ครับ
สับเพ่าหรือมักง่ายของช่าง
ครับ
คือเหรียญเนี่ยสมัยอดีตนะครับเหรียญกระสาบเหรียญใช้จ่ายเนี่ย
ครับ
ร4 ร5เขาจะเป็นเนื้อออกสำริด
ครับ
คือเนื้อทองแดงผสมอ่ะ
นิด
มันก็จะออกสำริดสำริดทีนี้พอมาถึงยุคปู่ไข่เนี่ยมันเข้ายุคร 7ยุคร7เนี่ยนั่นหมายถึงว่าเงินร4ร5ร6เราไม่ได้ใช้แล้ว
ครับ ครับ
ช่างอาจจะมีเงินติดตัวอยู่อละอัดอละภัยอละเฟือง
ฮะ
พอจะปั๊มเหรียญนี้ก็ขี้เกียจไปรีดทองแดงเอาแม่งเนี่ยปั๊ม ก็เอาเหรียญอลาดอละภัยปั๊มพอปั๊มปั้งไปปั๊บวันเวลาผ่านมาเนื้อมันกลับมันก็จะออกสำริด
ครับ
บางเหรียญออกดำนะอย่างเงี้ยเวลาถ้าถูกเหงื่อมากๆดำเลยนะอันนี้ออกสำริด
ฮะ
บางอันเราก็เจอแดงแจ๋ๆ
ครับ
แต่ส่วนใหญ่
อาจารย์ถ้าดูลึกลงไปอีกมีอะไร ต้อง
ตำหนิ
ผมจะบอกให้ฟังผมสอนวันนี้นะครับคนทั้งประเทศก็ต้องดูได้
ดูอีกไหมฮะ
ครับ
แล้วต่อแต่นี้ถ้าผิดจากนี้ไม่ต้องส่งมา
ครับ
ครับ
นะ ผมจะอธิบายให้ฟังง่ายๆเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน มีด้านหน้าด้านเดียวด้านหลังไม่มี ด้านหลังหมายถึงเรียบแต่ในขณะที่เรียบนั้นมีลงหระเลขยัน นะโมพุทธายะอะไรอย่างเงี้ยนะครับหลวงปู่ลงให้บางอันก็มีลงบางอันก็ไม่มีลงประเด็นแรกเนี่ยนะครับเราดูง่ายๆก่อนพี่พยายามดูสังกติชายสังกติเนี่ยด้านเนี้ยมันจะมีเส้นหนาคือหนึ่งเส้นที่ขอบหนาแต่ฝั่งนี้ไม่มีเพราะฉะนั้นสังกติสองฝั่งเนี่ยฝั่งนี้มันจะหนากว่าฝั่งนี้ ซึ่งของเกมันเสมอกัน นะครับประเด็นแรกแล้วตัวเนี้ย อินทสโลภิกขุนี่ครับภาษาบาลีนะอ่านว่าอินทสโลภิกขุเนี่ยตัวเนี้ยมันจะชนของเกมันจะห่างของแท้มันจะชนสังกติตัวสระอุคำว่าภิกขุเนี่ย
ชนสังกติหลวงพ่อเลย
ชนสังกติเลยแต่เกห่างออกไป
ครับ
นะครับแล้วใบหน้าเนี่ยต้องจำใบหน้า เหมือนดูหน้าคนน่ะยังไงพี่เดินมาก็คือพี่แล้วไม่ใช่ผม
จำหน้าได้จำอาจารย์ได้
นะครับถ้าดูแล้วผิดจากนี้ไม่ต้องไปมองอันเนี้ยแท้แบเบอร์ดูง่ายนะครับต้องเป็นทองแดงเท่านั้นอันนี้แชมป์
อันนี้ชัดไหม
อันนี้ของบอยมั้ง
นี่แชมป์เลยฮะ
อันนี้เปล่าวะ <laughs> อันนี้น่าจะอยู่กับบอย
ครับ
25 ล้านมั้งเนี่ย ซื้อครั้งแรกนะซื้อครั้งแรก25
อืม ครับ
ล้านแต่ตอนนี้ไม่รู้ไปไง
ผมถือให้อาจารย์
แต่องค์นี้ดูเนื้อออกไปทาง
อย่างเงี้ย อันนี้กระไหลทอง
ออกอะไรทองเลยนะฮะ
ฮะทองแดงกระไหลทองคือทองแดงแล้วไปชุบทองอีกที
อืม
90%จะเป็นอย่างนั้นเหรียญหลวงพ่อไข่เหรียญเนี่ยสร้างในปีพุทธศักราช 2472 ถ้าคิดเป็นอายุก็ตอนฉลองอายุครบ70 ปีเพราะหลวงพ่อไข่นั้นเกิดในปีพ.ศ. 2402 บางตำราหรือหลายๆตำราเขียนกันว่าสร้างเท่าอายุ อันนี้เราก็ไม่ว่ากันแต่ในความรู้สึกของตัวผมเองนั้นผมหรือว่าเซียนพระทั่วๆไปที่เล่นเหรียญนั้นเชื่อว่าไม่ถึงก็เพราะว่าเราพบเจอน้อยถ้า70เหรียญมันต้องมีหมุนเวียนในเมืองไทยบางกระพร้อมนี่ผ่านมือผมเป็น 10หลวงพ่อกันก็ผ่านมือเป็น100ปู่เอี่ยมก็ได้หลายๆสิบแต่ทำไมปู่ไข่ไม่เจอสักทีเอาเป็นว่าชีวิตผมเนี่ยเคยเห็นเคยดูเขาซื้อขายแต่ไม่เคยได้เป็นเจ้าของตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าทั่วประเทศไทยเลยมี4เหรียญ4เหรียญเท่านั้นที่เห็นอยู่แล้วแต่ละเหรียญก็
ครับ
ราคา25 30 40 ล้าน
พูดได้ไหมฮะว่าเหรียญหลวงพ่อไข่เนี่ยเป็นพระเหรียญที่แพงที่สุดอาจารย์
คือปู่ไข่เนี่ยเป็นเหรียญแปลกอย่างหนึ่งเขาเป็นเหรียญที่แพงที่สุดจริงๆแล้วมันต้องจัดอยู่ใน1
ฮะ
ใน 5เป็นจักรภาคีเหรียญถูกไหม
ครับครับ
แต่ปู่ไข่สำหรับผมยกให้เป็นจักรพรรดิเหรียญคือเหนือจากคำว่าเบญจขึ้นไป
เบญจภาคี
คือเบญจเหรียญเนี่ยจะมีหลวงปู่เอี่ยมหลวงพ่อกันหลวงปู่สุขหลวงพ่อคงหลวงพ่อฉุยแต่ทำไมไม่มีปู่ไข่เพราะฉะนั้นปู่ไข่คือจักรพรรดิขึ้นไปเหนือจากเบญจนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องทำความเข้าใจ5เหรียญเนี่ยอาจจะ3
พ่อกัน ครับ
ล้าน5 ล้าน7 ล้าน10 ล้านแต่ปู่ไข่20 30 40 แต่ไม่ใช่ว่าคุณมีเงินแล้วโทรเฮ้ยรักดูให้พี่เหรียญนึงเว้ยพี่ให้40
หายาก
ล้านฝันร้ายนะครับ
ครับ
แต่ละคนที่เป็นเจ้าของเขาไม่ได้ขาย
เขาระดับหมื่นล้านทั้งนั้น
นะครับเขาไม่ขาย ใช่มีเด็กหนุ่มๆคนนึงเขาห่อทิชชู่มาให้ผมดูสมัยผมเปิดร้านอยู่พันทิพย์ประมาณปี32 33เนี่ย
ครับ
ผมแบมาโอ้โหขนลุกสู้เลยผมก็ถามไอ้หนุ่มตีเท่าไหร่วะ บอกให้อาจารย์ให้ดูเฉยๆไม่ได้ตี เราดูโหมือสั่นเหงื่อเปียกมือเลย มึงเอาเท่าไหร่มึงพูดเลยมันก็ไม่พูดตอนนั้นเขากำลังโชว์รถไอ้พวก ประตูเปิดข้างเนี่ยแล้วก็พวกพีลูดเนี่ยโชว์อยู่ในห้างพันทิพย์ประตูน้ำเนี่ยผมเอางี้
รถสปอร์ต
รถเนี่ยก็โชว์อยู่คันละ1.29 ล้านมึงชี้คันไหนกูซื้อคันนั้นให้มึงเลย แม่งก็ไม่เอา ผมจูงเข้าไปในห้องพระผมตู้เซฟเท่าตู้เย็นเนี่ยดึงทุกลิ้นชักมึงชอบใจเลยมึงหยิบออกมาเลย ไม่เอาแล้วทุกวันนี้มันก็ยังอยู่นะเมื่อประมาณสักปี2 ปีเนี่ยมันมาเจอผมบอกเฮียจำผมได้ไหมบอกนึกไม่ออกพอมันเท้าความบุกไข่บอกโอ้โหแม่งไง
ยังอยู่ไหมใช่ไหม
วันนี้มึงกับกูแม่งต้องรู้เรื่องกันเลยมันบอกไม่ขายไม่ขายไม่ขาย
เก็บไว้
ยังอยู่ครับ
ยังเก็บไว้
ถามที่มาไหมเขาได้มายังไง
เขาซื้อมา20,000จากค่ายทหารธนรัตน์ค่ายธนรัตน์ที่
อ๋อเขาก็เล่าให้ฟังว่า
หัวหินน่ะ ไปซื้อเขาเล่าให้ฟังเลยเขาก็เล่นผ้าไงแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เก่งเขาก็ซื้อมาก็ยังลังเล
อ๋อ ฮะ
แต่พอให้ผมดูพอรู้ว่าแท้เลยเขาก็บอกเลยว่าอาจารย์ผมไม่ได้ขาย
แล้วเจตนาเขาก็จะเก็บไว้เพราะว่าอะไรเขารักเขาชอบ
เก็บทุกวันนี้ยังเก็บอยู่เลยก็ คนเราเนี่ย
อืม
พี่ต้องเข้าใจคนรักพระเนี่ยมันเก็บจริงๆนะคุณคิดไหมว่าบางองค์เนี่ยตายคาคอ คำว่าตายคาคอหมายว่า ลูกก็ไม่ให้ใครก็ไม่ให้ยังไงหลวงพ่อไปกับกู วันนี้โควิดแม่งกูจะขาดใจหลวงพ่อไปกับกูเลยไม่ขายไม่ให้อ่ะ
อยู่ด้วยกันมาทั้งชีวิตใช่ไหม
ใช่ไหม
เราได้เห็นนะจักรพรรดิของเหรียญนะวัตถุมงคลในประเทศไทยไปแล้วคราวนี้เรามาอีกรุ่นต่อไปรุ่นนี้
ปิดตานี่เป็น3องค์เลยนั่นคือรุ่นเดียวกัน
อ๋อฮะ
เพียงแต่ว่าปิดตาเนี่ยเราไม่สามารถจะบอกได้ว่าใครก่อนใครเพราะท่านทำไปแจกไป
ครับ
ตั้งแต่ปี 2460 ถึงปี 2470 นั่นหมายถึงว่า 10 ปีเนี่ย พระองค์นี้อาจจะเป็น 60 องค์นี้อาจจะเป็น 62 องค์นี้อาจจะเป็น 65
งั้นแสดงว่ารุ่นนี้เนี่ย มีโอกาสพบเจออยู่บ้าง
ก็พอได้เจอมากกว่าเหรียญครับมากกว่าเหรียญแน่นอนโอกาสพบเจอมากกว่าแต่ก็อย่างที่บอกแหละท่านเป็นพระที่ผมว่าหนึ่งเนี่ยวิชาท่านแก่กล้าสองท่านให้กับผู้มีบุญบารมีอย่างเช่นเจ้าฟ้าข้าแผ่นดินหรือพวกที่ตามเสด็จอะไรต่างเนี่ย
มากกว่าเหรียญ โอ้ท่านทำเฉพาะ
ของมันจะไปตกนั้นก็
ถ้าพูดกันตอนนี้ต้อง
สมเด็จองค์ชายใหญ่ก็เคยครอบครองปิดตาหลวงปู่ไข่
VIP จริงๆนี่ไง
องค์นั้นเนี่ย
คนสำคัญจริงๆ
ปัจจุบันหลุดออกมาแล้วก็มูลค่าหลายล้าน นะฮะเพราะฉะนั้นพระพวกเนี้ยอยู่กับเจ้าฟ้าข้าแผ่นดินโอกาสที่เราจะเจอมัน
นะ
อยู่กับคนสำคัญครับ
ก็น้อย ในขบวนปิดตาเขาเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ใน1 ใน 5เหมือนกันแต่
ขึ้นไปอีก
เขาเป็นพระที่หายากมากบางคนเล่นปิดตาเนี่ยเล่นไปเล่นมาเอาไอ้หาขาดปิดตาบุไข่ถามว่ามีตังค์ไหมมีแต่ซื้อทีไรก็เก๊ทุกที
ไม่ หาไม่ได้
มูลค่ายังไงเท่าไหร่ครับ
ก็ต้องมี 10-20 ล้านนะครับ
3 นะฮะ10-20 ล้านนะฮะ3องค์นี้นะครับ
เราก็ต้องจำลักษณะไว้เหมือนนั่งพับเพียบอ่ะเหมือนเป็นพระนั่งพับเพียบปิดตาท่านคือเหมือนกับนั่งพับเพียบอย่างเงี้ยแล้วก็ยกมือขึ้นจะบิดๆหน่อยนะครับช่วงข้อศอกก็จะมีเส้นแตกลากลงมากราบเรียนด้วยความเคารพนะครับดูไว้เป็นแนวทางศึกษาเป็นวิชาการแต่อย่าใฝ่หาเพราะถ้าใฝ่หาเนี่ยเดี๋ยวมันจะเจ็บตัวโอกาสเจอก็คือเก๊
บอกเลยนะครับเสี่ยทั้งหลายอยู่นิ่งๆนะครับถ้าไม่อยากเจ็บตัวนะครับนะฮะดูกันเป็นความรู้
อยู่นี่ใช่ คือมีคำพูดหนึ่งเขาบอกว่า หาสมเด็จนะหาง่ายกว่าปิดตาหลวงปู่ไข่
ครับ
ฮะ
มันสุดยอดแห่งการปรารถนาและมันสุดยอดแห่งการหายาก
ครับ
ถ้าผมไม่ได้สนิทกับท่านธีรพลผมไม่ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผมบอกได้เลยไป50,000 แสนก็ไม่มีใครก็ไม่ถือมาสี่องค์นี้แม่งร่วมร้อยยังไง
โหนี่
ถูกต้อง
ใช่ป่ะ
ท่านไว้ใจพี่นะ
พี่เข้าใจไหมเนี่ยเอาให้เหตุผลแค่เนี้ย
นี่
ถามว่าสี่องค์80เนี่ยมึงรับผิดชอบไหวไหม
ครับ
โธ่ กูโดนปล้นกูก็ไปกับโจรแหละ
อาจารย์แล้วนอกจากนะฮะ
แล้วองค์อื่นๆนะฮะ
นอกจากตรงนี้แล้วมีรุ่นไหนอีกฮะ
นี่ครับผมอธิบายให้ฟังอย่างกรณีนี้เขาเรียกกีบบัวละหัง
ครับ
กีบบัวระหังเนี่ยท่านก็ทำอยู่ในช่วงประมาณสักปี70หรือ7กว่าๆลงมา
ครับ
ก็มีการแจกจ่ายอะไรไปจำหน่ายไปแต่องค์เนี่ยเราเสียเปรียบตรงไหนมาตรงที่ว่าพระสร้างเยอะพอสมควร
ครับ
แล้วก็มีการแบบว่าจำหน่ายจ่ายแจกไม่หมดพอทละสังขารไปเนี่ย เหมือนแม่เหล็ก หายไปแล้วพวกเหล็กต่างๆแม่งไม่เข้ามา ปู่ไข่พอละสังขารไปแล้ววัดลงเงียบเพราะองค์ต่อๆมาเนี่ยท่านไม่ได้พูดง่ายๆว่าไม่ได้สืบทอดมันก็เลยทำให้กีบบัวเนี่ย ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าที่ควร
ครับ
ปัจจุบันนี้อาจจะหมื่นกว่าบาทสมัยที่เมื่อสัก20 ปีที่แล้วพวกนี้เยอะนะ
ฮะ
วัดก็ยังเหลือเป็นพันๆองค์นะผมเคยมาเช่านะองค์ไม่กี่ร้อยนะ
ฮะ
แต่ในปัจจุบันก็คือ ของมันก็เริ่มงวดไป
ฮะ
ครับ
demand supply คนเล่นมันเยอะขึ้นพระมันน้อยลง
ครับ
แล้วนี่อาจารย์มาจากไหนฮะ
อันนี้ของทางวัดครับก็
อ๋อนี่ของทางวัด
ขอเขาเข้ามาร่วมให้ชาวบ้านเชยชมอย่างน้อยก็ยังเล่นหากันได้
ไม่จริงพี่แท่งศรัทธาปู่ไข่ก็ประมาณนี้ก็พอนะอย่างเราจับต้องได้แล้วก็ทันท่านนะฮะปลุกเสก
ได้ นะครับ
คนอยากเก็บปู่ไข่ถ้าเกิดว่าบางทีไม่ได้ทันรุ่นนั้นก็เป็นรุ่นนี้แต่ผมแนะนำนะวันนี้นะฮะก็ยังมีวัตถุมงคลนะฮะทางวัดที่ทำย้อนยุคอะไรก็มาเช่าบูชาได้
ใช่ ก็ผมจะบอกให้ฟังว่าใครก็แล้วแต่ที่รักและเคารพศรัทธาหลวงปู่ไข่
ครับ
ครับ
เราไม่จำเป็นต้องไปเล่นรุ่นเก่ารุ่นทันท่าน
ครับ
เพราะการเล่นรุ่นเก่ารุ่นทันนั้นมันหมายถึงศักดิ์ศรีบารมี
ครับ
แต่ถ้าเราเล่นพุทธคุณมาที่วัด
ครับ
มาเช่าวัตถุมงคลที่รุ่นกลางเก่ากลางใหม่บ้างรุ่นใหม่บ้างที่มีพิธีพุทธาภิเษกดี
ครับ
นึกถึงหลวงพ่อไว้กราบไหว้หลวงพ่อไว้แล้วเอาไปใช้ติดตัว อันนี้เขาเรียกว่าใช้พุทธคุณ
จริง
ครับเราเดิน
นะครับพระเนี่ยถ้าคนมีประสบการณ์จะเข้าใจ
อันนี้ของวัดเหรอฮะ
อันนี้ของวัด
รุ่นใหม่เหรอฮะย้อนยุค
รุ่นใหม่ อันนี้ 15
15 15เป็นไงฮะอาจารย์งาน
งานก็ดีนะแต่เขาต่างจากรุ่นแรกตรงเขาหลังมียันไงถ้ารุ่นแรกหลังเรียบใช่ไหม
ครับ นะครับแต่ถ้าอยากมีท่านผู้ชมทางวัดเองเนี่ยมีตู้บูชา
ใช่
นะครับสามารถนะครับ
ก็ ยังเล่นหากันได้นี่เขามีหลายเนื้อมีทองคำมีเงินมีทองแดง
15เอาเข้าจริงๆก็
50 ปีนะ
นี่ฮะ ทางวัดเขา
50 ปีนะ
ฝากมาประชาสัมพันธ์ด้วย
ไม่ผมบอกท่านผู้ชมเลยผมนี่แหละเดี๋ยวจะบูชาไปเพราะว่า15ผมเชื่อว่าพิธีปลุกเสกเนี่ยพระเกจิจะต้องแบบระดับ
เขามีปิดตาด้วยเนี่ย
หลวงปู่โต๊ะอะไรต่ออะไรนะปียุคนั้นนะฮะ
ใช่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 ถ้าพระบุตรโตเป็นประธานเนี่ยคุณใช้บุตรโตองค์เดียวก็คุ้มละ
ครับ
และสองเนี่ยเป็นรูปร่างลักษณะของปู่ไข่
ครับ
ยังไงหน้าหลวงพ่อหลวงพ่อต้องรับผิดชอบหลวงพ่อจะปล่อยให้คนแฝนคอเหรียญหลวงพ่อเป็นไรเหรอ
ต้อง แล้วเวลาที่ปลุกเสกเนี่ยก็ต้องเชิญหลวงพ่อมา
ใช่ใช่ไหมพี่ว่าไหมเขาต้องบวงสรวงใช่ไหม
หลวงพ่อก็ต้องมานั่งอยู่ในงานนั่นแหละ
เรื่องพุทธคุณของพระเนี่ย
ครับ
ครับ
ฝนไม่ตกบ้านใครไม่รู้หลังคาใครรั่ว
ครับ
นะครับคุณไม่ประสบด้วยตัวคุณเองเนี่ยต่อให้ผมพูดให้ตายคุณก็ไม่เชื่อหรอกว่าดี
คือประสบการณ์ที่ผ่านมา
ของบางอย่างเนี่ยผมเคยพูดกับหลายๆคนนะครับอย่างผมเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเอียพ่อเอียวัดบ้านด่านจังหวัดปราจีนบุรี
อ๋อปราจีนบุรี
ปราจีน
ผมมีองค์หนึ่งหลวงพ่อเอียปราจีนบุรีผมมี
วัดบ้านด่าน
แท้เลย
หนุ่มอย่าพูดกันเรื่องนี้ขอร้อง
ไม่ก็เห็นเก๋ทั้งลังอ่ะ
เดี๋ยวให้อาจารย์ดูเดี๋ยวให้อาจารย์ดู พูดอย่างนี้
อ้าวเสียงแท่ง ของหนุ่มมงนึงเสียงแท่งก็เอาหมดเลยเหรอวันนี้เนี่ยโอ้โห สุดยอดเลยทั้งความรู้นะฮะวิชาการนะครับเรื่องราวของปู่ไข่นะครับต้องขอบคุณนะฮะอาจารย์รักมากอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับวันนี้ได้เห็นของดีนะครับแล้วก็บอกว่า exclusive จริงๆถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ